เอาผูกให้หลานเอา
พ่อใหญ่อย่าสั่นนะ
พ่อใหญ่สั่นกว่าหลานได้ตอนนี้
พ่อใหญ่ใจเย็น
เอาหมุนสะดวกพ่อใหญ่หมุนสะดวกพ่อ
เออ
พ่อ
มันบ่ถือ มันเข่าเว้ย
ตอนนี้เบาหวานขึ้นพ่อใหญ่
โอ้ยเอา
เอาพ่อ
มา
อันนี้เพิ่นผูกข้อไม้ข้อมือให้ลูกให้หลานนะพี่น้อง
ว่าให้ผูกเบิดทุกคนได้นี่
พ่อใหญ่บ่มีคาถาพิเศษเด้อบ่
บ่บ่นี่นั่นดอกไอ้บ่เป็น
พ่อใหญ่ข้ามมาผูก
หัวเลย
แขนเดียว
คนเนี้ย
หอม
บ่เพี้ยนหยัง
สีสีมือนี้มือฉันมันดี
บักอันนี้
ส่งไปแก้วก็ไปส่งไป
พ่อตะแขนมา
ไปหาผูกให้ลูกให้ร้านจับ
คอยสิผูกให้เบิดทุกคนเด้อ
พ่อไปลงปูไปหาผูกให้ลูกให้ร้าน
มีแห้งในวันนี้
เขาไว้ลงปู
ในปี
หาผูกนะครับ
ปีเก่านี่ให้ผ่านไปปีใหม่เข้ามานี่ให้
เออปีเก่ามันก็สิกลายไปอยู่ดอกทางมันพอ
สิ่งใดสิบ่ดีก็ให้มันไปปีเก่าซะปีใหม่ให้มัน
ไม่ใช่ไหมเขาก็บ่ตายปีเก่าเห็นว่าว่าปีเก่าเนี่ยเขาก็บ่ตายแน่นอนเรื่องบ่หลายสุดมันตลอดปีใหม่น่ะ
ปูให้ยายนะฮะ
พี่โอเก็ตบ่ตายแม่
บ่ตายแน่นอน นั่นก็บ่ตาย
ครับเพิ่นผูกแขนให้ลูกให้หลานนะพี่น้อง
โอ้ย ปี68บ่จักแท้พวกเก็ตบ่ตาย ผูกแล้วนะ
น้ำมันตรงกันดิ
รับศีลรับพรกันไปเต็ม
โอ้ยกูเลยแขนอ่ะว่ะ
ๆคู่ไผคู่มันเนี่ย
เออเจ้าผูกมึงเลยเจ้าจิ๋ว
จำกูได้จำกูได้
เอออยู่ดีแม่งนะบาดนี่ปีให้มันได้มีสุขมีใส่ได้บาดนี่อย่าให้มีตั้งแต่ความทุกข์ความหยังได้บาดให้มีโศกมีใส่มี
หาเสียงไงไรเลยตา
ได้เลยกันเบิดทุกแนวได้บาดเอา มันจะตัวเบิดทุกแนวได้เว้ย
แล้วก็หายเฮา
ถ้ายังมีโศกไปเมืองเด้อ
ไปใส่
ไปหาเอื่อย
คนที่เมียแล้ว
บ่แล้วที่ผูกไว้นั่นน่ะ
บอกว่าแล้ว
โอ้โศกบ่มาหน่อยมา
เออ
มันหบ่หน่อย
ครับเบิ่งบรรยากาศ
เรื่องผู้หน่อยเจ้ากับไม่ห่างไม่มี
ร่วมญาติมื้อนี้
คือสีเขามาว่าไก่นั่นเจ้า
ตัวมีสุขมีใส่สบายตอนนี้ตัวไปเด้อปีใหม่มานี่ให้มัน
เราจะเรียนผ้าได้เลยเรียนผ้าได้
จะไปหาผู้ใหม่เด้อมันไหลหน่อยๆล่ะ
แต่ว่าคน
ใหม่เด้อ
คนซื้อสีขายดีดีมื้อนี้
ไปเอาส้มก่อนมันวะ
ทุกคน
เศร้าหรอพ่อ
ผู้ใดก็เอิ้นแต่หาสีมื้อนี้ สีขายดี
เบิ่งผู้อันนี้ดิ เพิ่นผูกให้ดอกบ่ล่ะ
โอ้บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ผูกแม่แม่เว้ย
เอ๊ะมาเอากล่องข้าวมาด้วยลูก
ปีใหม่เนาะให้ผูกว่าทุกคนเด้อเว้ย
เอาเก็บมาต่อ
มันยังอยู่นี่ผูก
ได้พูละหน่วย
โอ้ยมาทำกันเบิด
สีสีอะไรล่ะแม่นมากกูสีแล้วโว้ย
มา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  เอาพ่อใหญ่มานำไปเลย
มาบ่ได้จังว่าบอกละตัว
เฒ่าบ่เป็นเมียเขาไหน